สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พลอยจะมารีวิวคอนโดที่พลอยกับพี่ทัศน์ซื้ออยู่เองนะคะ นั่นก็คือคอนโด Metris พระรามเก้า รามคำแหงค่ะ จะไม่ใช่แค่รีวิวแบบปกติแน่นอนค่ะ เพราะว่าจะเป็นการรีวิวฉบับที่ลูกบ้านรีวิวเองนะคะ จากการอาศัยมาหนึ่งปีเต็มๆค่ะ เดี๋ยวพลอยจะมาชี้ให้ดูเป็นจุดๆเลยนะคะว่าอันไหน work อันไหนไม่ work เรื่องแรกนะคะในเรื่องของ location ตัวคอนโดของเราเนี่ยจะตั้งอยู่ที่แยกพระรามเก้ารามคำแหง ไม่ใช่แยกพระรามเก้าตรงรัชดานะคะ อันนี้คนละแยกกัน
อืมใช่คนคนเข้าใจผิดกันเยอะนะครับ
อืม
location เนี่ยต้องบอกว่าอันเนี้ยอ่ะท่านถ้าในมุมมองพวกเรานะอย่างเราอะทำงานตรงพัฒนาการกันถูกไหมพัฒนาการต้นๆซึ่งตรงนี้ไปพัฒนาการง่ายมากห้านาทีถึง แล้วก็มันจะมีอย่างผมเองต้องไปหาลูกค้าพวกแถวแบบเส้นพระรามเก้ารัชดาหรือว่าจะเป็นเข้าเมืองแบบสุขุมวิทไปเส้นเพชรบุรีอ่ะตรงนี้ง่ายมากเพราะมันคือเส้นที่ต่อมาจากสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดเราออกจากคอนโดข้อดีของ
อืม
location ของตัวนี้เลยเนี่ยคอนโดเราออกได้สองทาง
อ่าใช่
ได้ทั้งเส้นพระรามเก้าแล้วก็เส้นรามคำแหงเพราะฉะนั้นเลือกได้เลยว่าจะออกทางไหน
เออ อืม
location นี่คือส่วนส่วนตัวผมว่า work นะพลอยว่า work ไหม
work คือแบบจากตอนแรกที่อยู่หลักสี่ดอนเมืองอะ
โหไม่ไหว
จะเข้ามาทำงานในเมืองทีแบบ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจริงแบบบางทีอยู่หลักสี่ลูกค้านัดเก้าโมงต้องตื่นแบบโหกี่โมงอะ
เป็นชั่วโมงอะ อืมเผื่อเวลาเยอะมาก
ใช่คือคือพอตรงเนี้ยเออได้ได้เข้าใจว่าอยู่กลางเมืองจริงๆคือชื่อมันแต่ดูรามคำแหงแต่มันเป็นรามคำแหงต้นแบบที่ต่อกับสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดเลยเพราะฉะนั้นค่อนข้างกลางเมืองครับยิ่งสำหรับคนใช้รถนะเหมาะมาก
เออใช่สำหรับอันนี้เป็นความคิดเห็น part ของคนใช้รถนะคะสำหรับคนที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัวจะเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ซึ่งอันเนี้ยพลอยว่าถ้าไม่มีรถนะลำบากนิดนึง
ๆในตอนนี้นะในตอนนี้
ในตอนนี้เออเพราะว่า Airport Link ที่ใกล้ที่สุดตอนนี้นะคะคือ Airport Link รามคำแหงก็คือจะต้องเรียก Grab หรือนั่งวินไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเลยอ่ะ
อืม
อืมดังนั้น
มันก็ไม่ไกลมากแต่มันก็แบบมันไม่ใช่ระยะเดินอะไม่ได้เดินได้อะ
เออเดินไม่ได้เดินไม่ได้
ใช่
แล้วก็ถ้า part ในการหาของกินจริงๆมีฟู้ดแลนด์ที่ใกล้ประมาณสามร้อยเมตรปะ
ใช่มันข้ามถนนเส้นรามคำแหงไว้มีฟู้ดแลนด์มี
ข้ามถนน
เค เอฟ ซี
เออฟู้ดแลนด์ เค เอฟ ซี ร้านกาแฟอินทนินแล้วก็แต่ว่าการเดินไปอ่ะเดินได้นะคะระยะเดินไม่ไกลมากแต่ว่า
เออ
ถนนในการเดินอ่ะค่อนข้างอันตรายนิดนึง
เอออันอันอันนี้เข้าใจ
เออไม่ไม่แนะนำให้เดินก็ต้องเรียกรถอยู่ดีแล้วสุดท้ายก็จะจบด้วยการสั่ง Grab <laughs> แล้วก็ร้านอาหารใกล้เคียงเนาะไม่มีเลย ไม่มีแบบระยะเดินไม่มีเลยจะมีแค่ตู้เซเว่นอีเลฟเว่นข้างล่างคอนโดซึ่งของมันน้อยอะแก
อืม จริงซึ่งแต่ไม่รู้นะถ้าเดี๋ยวนี้พวกเรา สั่ง Grab กันเป็นประจำก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะคือคือถ้าสั่ง
อืม ใช่
Grab เป็นประจำร้านกินหัวร้านของกินแถวนี้เพียบ
โอ้
สบาย
สั่งแก๊ปสั่งแก๊ป
นะครับเพราะฉะนั้น location ถ้าสำหรับใครที่ใช้รถต้องใช้ทางด่วนวิ่งเข้าเมืองบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆใช่แล้วก็ที่สำคัญคือมันออกได้สองทางไงเราเลือกได้เราจะไปเส้นนู้นเส้นนี้อะไรเงี้ย
อ่ะ ใช่
อ๋ออีกอย่างหนึ่งเสริมให้ location
อืม
คือมันมันค่อนข้าง work สำหรับการลงทุนเหมือนกันเพราะว่า รถ
ปล่อยเช่าง่ายใช่ไหม
เออเออปล่อยเช่าง่ายจริงคือคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เราจะซื้ออะเรามาลองอยู่กันก่อนประมาณครึ่งปีได้ถามว่าปล่อยเช่าง่ายทำไมถึงรู้โหตอนหาห้องเช่าอ่ะบอกได้เลยว่า
หายาก
ยากมากและราคาแม่งไม่ลดเลยคือราคาแม่งไม่ลดเลยแต่ก็คือมันเป็น pet friendly อันเดียวในเนี้ย
อืมในย่าน
ในในย่านในย่านนี้เลยนะถ้าถ้าไปยันแบบลามไปสุขุมวิทเอกมัยอ่ะ
อืม
ก็ต้องไปทีแอสตันมอฟหรือว่าเอ็มทองหล่อซึ่งพวกนั้นหาก็ก็หาห้องยากเหมือนกันคือเราเห็นเลยว่าตลาด
ราคาสูง
pet friendly อ่ะคนแม่งต้องการเยอะ
อืม
พอแล้วพอเราลองมาเราเฮ้ยมันปล่อยเช่าง่ายว่ะง่ายไม่พอราคาแม่งไม่ตกเพราะว่าเราอ่ะย้ายเราซื้อช่วงโควิด
ใช่
กันถูกไหมเราจะเห็นว่าโควิดอ่ะคอนโดอะไรแต่หลายๆที่อ่ะโหคนปล่อยเช่าตายตายจริงๆไออย่างถ้าแถวนี้มันจะมีอะไรนะ
อืม
ไอ ดี โอ The Base
ไอเดีโอเดอะเบสพระรามเก้า
ค่าเช่านี่ The Base เหลือเท่าไหร่
โอ้ยตกลงมาแปดพัน
แปดพันเก้าพันก็มี
อ่ะฮะ
เมทิสห้องเราอ่ะหมื่นสามห้าร้อยแม่งว่างไม่ถึงอาทิตย์ต่อราคาไม่ลงสักบาท
<laughs>
ไม่ลงสักบาทนะสองห้องนอนปล่อยเช่าได้สองหมื่นสอง สองหมื่นสี่
อือฮึ
ก็ยังปล่อยได้อะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นเราเลยเห็นว่าเฮ้ยตลาดไม่มีบวกกับอีกอย่างหนึ่งถ้าใครดูลงทุนนะครับข้างๆข้างๆเมเจอร์อ่ะมันจะมันสร้างตึกเมเจอร์ทาวเวอร์
อ๋อใช่มันเป็น office building ของ Major Tower
ใช่คือคือลิงก์กันเลยกับเมทิสเพราะฉะนั้นถามว่าในอนาคตถ้ามันแบบเปิดนู่นนี่แล้วมีคนทำงานออฟฟิศเยอะน่าสนใจมุมนี้คือเป็นอีกหนึ่งที่ผมก็ลุ้นเหมือนกันให้ราคามันวิ่งนะ
ปล่อยเช่าพนักงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะสบายสบาย
เออ อีกอย่างเรื่องของรถไฟฟ้าเพราะรถไฟฟ้าถ้าเสร็จมันจะมาไอสายสี
สีอะไรวะ
สีเหลืองมั้งรามคำแหงใช่มันอยู่มันอยู่ตรงนี้เลยอะระยะเดินมันอยู่ตรงฟุตแลนด์อะ
อ่ะฮะ อืมอืม
ระยะเดินแบบสามสามร้อยเมตรอะไรเงี้ยซึ่งเฮ้ยมันก็น่าลุ้นเหมือนกันต้องบอกต้องบอกว่ามันก็น่าลุ้นก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอยู่ไปสักพักแล้วจะเป็นยังไงเออคิดว่าละแต่แต่คืออย่างน้อยอะมุมที่
ราคาจะขึ้นไหม
safe คือราคาที่เราซื้อมาบวกกับคิดเป็นยิวปล่อยเช่าแล้วเราเห็นความปล่อยเช่าง่ายแล้วอนาคตเราจะไม่อยู่แล้วว่าเรื่องเช่าไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อ่ะใช่
โอเค
เรื่องที่สองนะคะจะเป็นในเรื่องของ facility สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการค่ะ
อืม facility โอเคนะโอเคไหมโอเคนะ
เขาชอบนะของที่เนี่ย
คือมันมันแบบมันก็ดู modern luxury แบบอาจอาจจะไม่ได้ดู luxury มากแต่ก็ดู
อ่ะ
modern แบบดูไม่เชยอ่ะ
เออ
แล้วก็ชอบตรงส่วนกลางพอมันทำ double volume แล้วส่วนกลางมันอยู่ชั้นล่างมันทำ
อืม
double volume หมดแม่งดูโปร่งห้องพวกห้องอะไรอะฟิตเนสแม่งก็โปร่งใช่ไหมมีสองชั้น
ฟิตเนสมีสองชั้นมีสนามมวยด้วยชอบมาก
เออไอ มีหนามมวยด้วยเออ
ถึงแม้จะไม่ค่อยได้เล่นก็เหอะแต่ชอบ
co-working space สองจุดมันก็ทำ double volume หมดคือเพดานมันโป่งมันดูโว้วเต็ม
อ่า co-working มีสองจุดแล้วก็แบบสวยแล้วก็ใหญ่ใช้งานได้เต็มที่แต่ช่วงนี้โควิดใช้ไม่ได้
นั่นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นส่วนกลาง work นะถ้าส่วนกลางถามว่า work แล้วก็ pet zone อ่ะจุดเด่นของคอนโด pet friendly อย่างน้อยต้องมี pet zone ถูกไหม pet zone ที่นี่เป็นไง
อ่า pet zone ที่นี่อยู่ชั้นดาดฟ้าเลยอากาศดีมีต้นไม้
อืม
น่ารักแล้วเขาก็จะมีกั้นให้น้องหมาได้เดินเล่น
อ่าจะมีจุดให้พาหมาไปวิ่งพาแมวไปวิ่งแต่แมวมันก็คงแบบพางี่เง่าไปเป็นไง
กลัวแมวมันไม่ทำอะไรเลยแมวมันจะแบบมุด
<laughs> ใช่ไหมโอเค นั่นแหละ แล้วก็ส่วนกลางสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำจะอยู่ชั้นสี่
โอเคไหม
โอเคมันเป็นสระสระน้ำเกลือปะ
ส่วนตัวเราโอเคนะ ใช่เป็นสระน้ำเกลือแล้วสระมันก็ขนาดแม่งโอเค แล้วก็
สวยสวย
จุดจุดที่วางสระเขาวางแบบเป็นจุดโปร่งๆ คือแบบรับลม ช่วงช่วงก่อนโควิดเราไปว่ายน้ำกันแบบไปนอน ทำงานมาเหนื่อยๆไปนอนแช่น้ำแล้วมีอ่างจากุชี่ด้วยไปนอนแช่จากุชี่แบบ
อ่ามี
ฟินมากเพลินบอกเลย
สระว่ายน้ำดีไปตอนคืนก็สวยเนาะ
สระว่ายน้ำดี เออไปกลางคืนสวยไปกลางวันก็จะแบบก็หาไปจังหวะดีๆแดดไม่ร้อนอะไรเงี้ยครับดีเลย
อืม แต่โซนสระว่ายน้ำนะคะที่อยู่ชั้นสี่เนี่ยจะมีห้องน้ำที่จะมีแยกเป็นของฝั่งห้องน้ำผู้หญิงจะมีแค่ steam ฝั่งผู้ชายจะมีแค่ซาวน่า
อ๋อ ใช่จะจะโอเคบางคอนโดจะเป็นอย่างนี้มันอาจจะไม่ครบเหมือนบางคอนโดที่แบบเขามีแยกให้สองอันเลยอะไรเงี้ยใช่ส่วนกลางโอเคคราวนี้
อ่า มีทั้งสองอัน
สภาพสภาพสภาพส่วนกลางในอาคารนะครับต้องบอกว่าทำมาใช้ได้เลยทางดงทางเดินคือที่เนี่ยแม่งเซอร์ไพรส์เมทิสแต่ละเมทิสเมทิสที่เปิดตัวพร้อมกันน่ะมันจะมีสามอันมีเมทิสพระรามเก้ารามคำแหงเมทิสพัฒนาการเอกมัยแล้วก็เมทิสลาดพร้าวถูกไหม
พัฒนาการเอกมัย อ่ะ
ไอตัวเนี้ยคือเราไปดูมาหมดแล้วนะเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยเหมือนจะเหมือนจะดูดีสุดว่ะ
ใช่
ใช่เหมือนจะดูดีสุดส่วนส่วนกลางอ่ะส่วนกลางใหญ่สุด
ส่วนกลางใหญ่สุด
เพราะมันเป็นโครงการใหญ่สุดด้วยโครงการมันทำใหญ่แล้วก็พวกอะไรอ่ะทางดงทางเดินอ่ะเขาติดวอลเปเปอร์หมดเลย
พื้นที่ อืม
ซึ่ง เราเรารู้ว่าพอติดวอลเปเปอร์มันก็จะดูแบบดูดีขึ้นมา step หนึ่งอ่ะมันติดวอลเปเปอร์หมดเลยซึ่งมันก็จะดูดีนะครับลิฟต์ เออลิฟต์
โอ้ยพูดถึงเรื่องลิฟต์มันมีประเด็นเนาะ
คือลิฟต์ต้องบอกงี้ลิฟต์อ่าสำหรับห้าร้อยยูนิตห้าร้อยกว่ายูนิตลิฟต์สามตัวก็ไม่ได้เยอะก็กลางๆประเด็นคือลิฟต์แม่งช้าโครงการเนี่ย
ห้าร้อยกว่ายูนิต ช้ามากคือ
ลิฟต์ช้า
เราเคยไปหลายๆคอนโดใช่ปะมันจะไม่มีปัญหาแบบลิฟต์ช้าขนาดเนี้ยอันนี้คือแบบหนึ่งสอง
เออช้าจริง
ช้ามาก
คือช้ากว่า หลายๆโครงการที่เราไปดูมานะมันช้ากว่าหลายๆโครงการนี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งแล้วก็ที่บอกลิฟต์เขาไม่ได้มีเยอะลิฟต์เขาแบบ
เออ อืม
ห้าร้อยยูนิตมีประมาณสามตัวนี่คือลิฟต์โดยสารปกติไม่ไม่รวมไอ้ตัวลิฟต์
แล้วไอ เนี่ย
Pet Zone นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าลิฟต์มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่
ใช่ เออช่วงเวลาที่คนกลับบ้านมาแบบรวมๆกันหกโมงทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยบางทีต้องรอลิฟต์ประมาณสามสี่รอบเลยนะคือแบบเต็มทุกรอบปล่อยเอาขึ้นแบบเสียเวลามากแก
อืมอืมอืม นิดนึงนิดนึงเรื่องลิฟต์นิดนึงครับโอเคส่วนกลางนั่นแหละที่บอกทางดงทางเดินไฟอัตโนมัติโอเค
อืมอืมไฟอัตโนมัติ
ไฟอัตโนมัติที่นี่โอเคเลยคือช่วงที่ไม่ได้เดินผ่านมันดับพอเดินผ่านปุ๊บยังไม่เคยเจอ error นะ
อือฮึ
ตั้งแต่ตั้งแต่มีมาแล้วก็เอ่อนิติส่วนกลางมันจะรวม facility เรารวมถึงนิตินิติเป็นไง
นิติอ๋อก็ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรนะก็
ไม่เคยเจอคือเออจัดการโอเคเวลามีใครแบบเอ้ยนี่เลยคือคือนิติถือว่าถือว่าดีนะมันจะมีคนที่แบบลืมใส่แมสขึ้นลิฟต์เว้ย
อ่าฮะ หรอ
คือถ้าคุณลืมใส่แมสขึ้นลิฟต์อยู่นี่นะที่เขารณรงค์กันนะนิติไลน์หาส่วนตัวเลยนะว่าคุณหรือเปล่าเนี่ยคุณหรือเปล่าเนี่ยถ้าคุณนี่คุณโดนนะคุณโดนเตือนนะ
จอดรถผิดช่องอะโดนแล้วโดนประจาน
จอดรถที่ช่องนี่คือคุณเป็นโดนเลยนะถ่ายคลิปมาคุณหรือเปล่าเนี่ยคุณอย่าทำอย่างนี้อีกนะคุณโดนปรับนะคุณโดน
<laughs> เราเล่น เออ
ล่าสุดเห็นมันจะมีรถที่เป็นแบบเอ่อรถซุปเปอร์คาร์ไปจอดผิดช่องอ่ะ
จอดทิ้งวะ
แล้วก็จอดทิ้งอ่ะเออโดนเขาไปสร้าง
เออ
เขาเขาเอาเหมือนแบบคล้ายๆคล้ายๆตัวที่กั้นมาล็อกเลยว่าแบบไม่ให้ออกอ่ะจนกว่าคุณจะมาเสียค่าปรับคือนิติถือว่าจัดการโอเคเลยครับ
อืม เหรอมีปรับด้วยเหรอ
เออถ้าไม่มาเคลียร์เรียบร้อยเขาไม่ให้ออกสุดยอด
อีกเรื่องหนึ่งสำหรับแม่บ้านที่เป็นคนที่เดินไปทิ้งขยะเองนะคะด้วยความที่ชั้นหนึ่งเรามีกี่ประมาณกี่ยูนิตวะ
ชั้นหนึ่งที่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบสิบสิบกว่ากว่าสิบประมาณสิบห้าสิบหกยูนิตอะไรเงี้ย
อ่า ในห้องขยะจะมีถังขยะสองถังใหญ่ๆนะคะขยะเปียกกับขยะรีไซเคิลได้
ขยะแห้งอ่า
อันเนี้ยก็ดีแต่ว่าปริมาณถังอะที่ให้มามันไม่พอถังขยะล้นแทบทุกวันเลยอะชั้นเนี้ย
ด้วยชั้นเราคนอยู่เยอะแหละเข้าเข้าใจคือคอนโดมันเป็นคอนโดแบบต้องต้องบอกว่าเมทิสมันค่อนข้างฮอตนิดนึงคือคนมันอยู่เยอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเจอปัญหาอย่างนี้นิดนึงแต่แม่บ้านเขาเก็บทุกวันโอเคคราวนี้ต่อไป
อืม
layout ห้อง บรรยากาศการอยู่เป็นยังไงห้องที่เนี่ยต้องบอกว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างโอเคนะ layout มันจะทำแบบดูกว้างๆแล้วห้องมันจะให้มาไม่อึดอัด
อืม
คืออย่างแต่ก่อนเราเคยอยู่หนึ่งห้องนอนอ่ะอยู่กันสองคน คือไปดูคอนโดมาเยอะอะหลายๆที่คอนโดใหม่ๆบางทีทำพยายามซอย space ให้มันเยอะที่เนี่ยเขาให้ห้องนั่งเล่นมาอันหนึ่งปึ้งห้องนอนอันหนึ่งห้องน้ำห้องครัวทุกอย่าง balance balance ดีซึ่งโอเค
อือฮึ
โอเคทำ layout มาโอเคพอเพดานเพดานก็ถือว่าสูงนะเพดาน สองจุดเจ็ด อะไรเงี้ยมันก็โอเค
อ่ะฮะ
เพดานสูงโอเคเลย
อือฮึ
space เพราะฉะนั้น space ในห้องอย่างปัจจุบันเราอยู่ห้องไซส์สี่สิบเก้ากัน
อืม
สี่สิบเก้านี่ต้องบอกว่า space โอเคเลยอยู่สองคนนี่เหลือมาก
อืม
สบายวางโซฟาใหญ่เบลอวางเตียง king size วางนู่นนี่
มีห้องทำงาน
สบายเพราะฉะนั้น layout ที่นี่ออกแบบมาโอเคถ้าจะติดจริงๆนะติดเรื่อง ระเบียงว่ะ
เออระเบียงเล็กมาก
คือระเบียงเนี่ย <laughs> ห้องเราอะแอร์สามตัว
อืม
เฮียแกล่อเอาคอมเพรสเซอร์แอร์มาวางเรียงเรือดเป็นแนวตรงเพราะฉะนั้นออกไประเบียงเนี่ยเราโดนคอมแอร์กินไปแล้วบึ๊บเหลืออีกน้อยหนึ่งให้เราไปตากผ้าหรือไปยืนชมวิวได้แบบนิดหนึ่งเพราะฉะนั้น
สามอัน อยู่ได้แค่คนเดียว
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ชอบแบบ ชอบแบบ take ระเบียงออกไปอ๋อระเบียงอาจจะอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่
อ่ะฮะ
ใช่แล้วก็เรื่องระบบน้ำไฟที่นี่เป็นไงพลอย
น้ำไฟเหรอ ไฟอ่ะไม่มีปัญหาแต่น้ำอ่ะมีปัญหาตอนที่อยู่ชั้นยี่สิบสามมาเจ็ดแปดเดือนใช่ปะไม่มีปัญหาเรื่องท่อตันเลยแต่ว่าเมื่อย้ายมาอยู่ห้องใหม่เนี่ยค่ะแค่เดือนเดียวมีปัญหาไม่ถึงเดือนด้วย
ใช่ เออเจอไม่ถึงไม่ถึง
มีปัญหา
น้ำมัน drain ช้าท่อ
ท่อน้ำ
drain ช้าแล้วก็เจอเรื่องแบบท่อน้ำไม่แรงอะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นก็บอกบางห้องก็มีกันซึ่งเราก็แจ้งไปแล้วเดี๋ยวคิดว่านิติคงดำเนินการอะไรให้ไม่น่ายาก
อืม แต่รู้ไหมว่าเขาแจ้งซ่อมรอบสองละ
จริงว่า
อืม
เราสองแล้วทุกคน
รอบสองละ
<laughs> เราสองแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่านิติจะจัดการให้เรายังไงแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหามั้งโครงการเปิดมาใหม่
ไม่รู้อันนี้ยังอยู่ในประกันเนี่ยเขาก็รับผิดชอบ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเอออยู่ในประกันเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
อืม
โอเคเรื่องระบบน้ำระบบไฟคราวนี้ เออระบบอ่าที่นี่จะเป็นระบบคีย์การ์ดซึ่งถ้าระบบคีย์การ์ดโอเคนะตั้งแต่เจอมา
อ่ะใช่ ใช่
digital door lock อะไรไม่มีปัญหา
ชอบมากที่ไม่ต้องพกกุญแจอีกต่อไปใช้การ์ดใบเดียวเหน็บกับเคสโทรศัพท์แล้วก็เข้าตึกก็ได้เข้าห้องก็ได้จบเลย
เฉียบต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ
เพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้านอ่า คนซื้อคอนโดเราจะแบบค่อนข้าง กังวลกันเรื่องนี้เยอะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่แม่งเลือกแอบจะเกือบจะไม่ได้เว้ย
อืม
เพราะว่าใครใครจะไปรู้ว่าเพื่อนบ้านเป็นไงใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยอ่ะเราอยู่มาแล้วจริงๆเรา <laughs> เราบอกได้ว่าเป็นไงเพื่อนบ้านที่นี่ต้องบอกว่าโอเคนะไม่มีไม่มีปัญหาแล้วก็อยู่กันแบบ
ไปทำงานเนาะ
เออส่วนคือส่วนใหญ่เม เมทริสโครงการเนี้ยมันจะเป็นวัยทำงานประมาณหนึ่ง ถึงแบบมีถึงผู้ประกอบการเลยเพราะฉะนั้นอ่ะเขาจะค่อนข้างอยู่ในห้องไม่ไม่ได้มาโวกเวกโวยวาย
อืม
วัยรุ่นเขาก็จะอยู่ของเขาในห้องแล้วก็คือตัวห้องมันทำมาค่อนข้างโอเคแบบเสียงมันไม่ได้ทะลุเยอะมันบางทีอาจจะมีบ้างนิดหน่อยเวลาทำอะไรดังๆหรือว่าแบบเปิดเพลงดังๆแต่ว่ามันไม่ได้ทะลุเยอะเพราะฉะนั้นอ่ะ ปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านอ่ะไม่เจออยู่มาตั้งแต่ชั้นสามสิบสามแล้วก็นี่มาอยู่ชั้นยี่สิบสองเนี่ยไม่เจอปัญหาเพื่อนบ้านนะครับโอเค
โอเคค่ะ
โอเคเลยปัญหาเพื่อนบ้านโอเคเลยแล้วก็ อาจจะมีเรื่องของพอมันเป็น pet friendly อ่ะเราอาจจะต้อง เราอาจจะต้องเข้าใจว่ามันจะมีสัตว์เลี้ยงอ่ะ ไม่ใช่แค่ห้องเราเว้ย
อืม
มันมีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันอาจจะเป็นเรื่องของเฮ้ยถ้าห้องข้างๆเลี้ยงหมาเห่าดังเป็นยังไงไหม
อ่ะฮะ
ซึ่งเราเคยเจอมาแล้วตอนเราเหมือนน่าจะเจอเป็นพวกหมาเล็กอะคือหมาขี้เห่าอะ
มาเล็ก เออ
ต้องบอกว่า ก็โอเคนะเพราะโครงการมันทำมาดีนะ
อืม
เสียงมันไม่ได้ทะลุไปดังขนาดนั้นเว้ย
อือฮึ
มันทะลุมาบางๆเหมือนเสียงหมาเห่าบางๆอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้ไอ้นี่มากแต่ว่าถ้าคนที่คิดจะซื้อแล้วแบบ
ไม่ได้ชอบหมาเออ
ไม่ไม่ได้ชอบสัตว์ไม่ได้เลี้ยงสัตว์แล้วก็กะจะแบบว่ามาอยู่อ่ะอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับต่อให้คุณเลี้ยงแมวหรือหมาคุณ ไม่ไม่ได้เห่าอ่ะคุณไม่รู้นะว่าข้างห้องเมื่อไหร่จะมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าซึ่งแต่แต่ก็นิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะ คราวนี้เรื่องปัญหาที่พลอยเจอบ่อยที่สุดเพราะพลอยต้องทำงาน work from home นั่นก็คือ
สัญญาณโทรศัพท์ค่ะ
ใช่คนซื้อคอนโดเราจะแบบไอ้นี่กันเยอะว่าเฮ้ย work ไม่ work ใช่ป่ะบอกเลย ไม่ work อันเนี้ยไม่ work อย่างแรง
สุดทั้ง เอ ไอ เอส แล้วก็ ดี แท็ก ไม่ work เลย
ทูด้วยทูก็หนักทูนี่เน็ตทูหัวเครียดเลยพอพูดเน็ตทูขึ้นเลย
อันนี้อันนี้พูดในเรื่อง part ของสัญญาณโทรศัพท์ก่อนนะการโทรเข้ารับสายแบบปกติเลยอะ เอ ไอ เอส ก็มีปัญหาดีแท็ก
คือตอนแรกอะตอนอยู่ชั้นสามสิบสามอะครับ
ก็มีปัญหา
เอ ไอ เอส นี่ตอนแรกโอ้โหไม่ใช่โทรไม่ดีนะโทรไม่ได้เลยเว้ย ต้องใช้คำว่าโทรไม่ได้เลยต้องแบบโทรไปขอให้
อืม
เอ ไอ เอส เขาแบบจูนพยายามจูนสัญญาณให้เราอะก็ดีขึ้นพอจะคุยได้แต่อย่างย้ายลงมายี่สิบสองเนี่ยเตี้ยลงก็
อืม เป็นอีกแล้ว
ดีกว่าสามสิบสามหน่อยนึงแต่จะชอบแบบคุยคุยแล้วหลุดคุยคุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
สายตัดอะ
เออสัญญาณมันไม่สัญญาณโทรศัพท์มันไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็เป็นปัญหาเชิงแบบไอ้นี่ของคนอยู่แนวแนวดิ่งอยู่แล้วแหละทุกทุกทุกคอนโดเป็น
สำหรับนี่ ดี แท็ก นะคะโทรไปโทรไปแจ้งทางศูนย์เนี่ย เป็นยี่สิบรอบแล้วเว้ยไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
เป็นไง ฝากไปถึง ดี แท็ก นะครับ
<laughs> เศร้าแล้วคือแบบเรารับสายลูกค้าไงมันเอฟเฟกต์มากอะ
อินเทอร์เน็ตเหมือนเหมือนสุ่มเลยอะ
อินเทอร์เน็ตอะคือมีแค่เครือข่ายเดียวที่ติดตั้งได้
คือ True ใช่แล้วคราวเนี้ยประเด็นคือที่ตลกคือตอนเราอยู่ข้างบนอะอยู่ชั้นสามสิบสามอะ True แม่งโคตรดีเน็ตต้องแรงมาก
อืมอืมอืม
ใช้คำว่าแรงมากเลยนะ ความตลกคือพอย้ายลงมาชั้นที่ยี่สิบสองโปรเดิมแพ็คเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนห้องเน็ตกากเฉย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ฝากร้องเรียนไปถึงทรูด้วยกันอันนี้เพราะว่าผมเซ็งกับทรูมากเลย <laughs> ประมาณนั้น
เออ แล้วก็เปลี่ยนไปไหนไม่ได้เพราะมันมีแค่ค่ายเดียว
ใช่ก็เลยนี่แหละรีวิวที่เราเจอมาจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาสรุปให้แล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียประมาณนึงถูกไหม location โอเค Facility ทุกอย่างโอเค เพื่อนบ้านโอเคสำหรับ
อือฮึ
segment นี้ซื้อสำหรับลงทุน โอเค มองไปในอนาคตได้เลยว่ารถไฟฟ้าจะมา Office Building จะมาปล่อยเช่าง่าย แล้วก็ลุ้นได้ว่า Capital Gain ตรงนี้จะโอเคขึ้นเพราะ
รถไฟฟ้า
เออหลาย ๆ อย่างรถไฟฟ้ามาใกล้เมืองด้วยอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะมีแค่เรื่องข้อเสียพวกเรื่องลิฟต์ช้านิดหน่อยที่จอดรถอ๋อที่จอดรถเรื่องพูด
เอ้ยลืมพูดได้ไงเนี่ย
ที่จอดรถเนี่ยบอกเลยว่ากำลังลุ้นอยู่ว่ายังไงซิ
นี่ขนาดตอนนี้คนอัตราเข้าพักอาศัยยังไม่ได้เต็ม
ประมาณประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ต้องบอกว่าที่จอดรถตอนเนี้ยเริ่มคือยังไม่ถึงกับซ้อนคันยังมีว่างนะ แต่คือแค่เสียว่าถ้ามันร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมันอาจจะแน่นได้ เพราะปัจจุบันที่จอดรถมีสี่ชั้นนะครับ แล้วก็ถ้ากลับดึกอะลานจอดชั้นสามชั้นสองที่ฮอตฮอตอะเต็มแน่นอน คือต้องบอกงี้ชั้นสองชั้นสามอะช่องจอดมันจะกว้างกว่าชั้น บี หนึ่ง บี สอง เว้ย แล้วเวลาเราจอด บี หนึ่ง บี สอง อะอย่างถ้าเราขับรถเก๋งอะคือถ้าไม่ใช่รถเล็กอะมันรถเล็กไม่มีปัญหาหรอกขับแจ๊สขับอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าขับรถแบบรถเก๋งซีดานปกติอะคือแม่งมันจะเบียดมาก
อืม
คือเคยเจอปัญหาอย่างนี้เลยว่า แม่งมีแม่งมี บี เอ็ม
ใครก็ไม่รู้
ซีรีส์เจ็ดแม่งมาจอดข้างๆ แล้วเราเปิดประตูเข้ารถไม่ได้ไปแบบเข้าไม่ได้เลยอะต้อง
คือเขาเอาแต่เขาจอดได้แล้วเขาไม่ดูว่าคันข้างๆจะออกได้ไหมอ่ะ
เออแล้วเขาไม่ดูฝั่งเราอะไรเงี้ย ซึ่งพอไปดูฝั่งเขาโอเค ฝั่งเขาก็แค่พอออกได้ แต่ว่าทำไมพี่ไม่ไปเลือกห้องอื่น
เราอะ
ช่องอื่นวะพี่เรื่องออกว่าคือ
เราอะจอดชิดสุดๆแล้วนะเว้ยคือถ้าจะเป็นคนที่แบบจอดแบบเห็นใจคนอื่นสุดๆแล้วอะนี่เขายังมาเบียดเราอีกอะ
เออ เอา เอาง่ายๆผมจอดอะยังไงพลอยต้องลงก่อนทุกครั้งฝั่งซ้ายอะบอกเลยลงก่อนไม่มีทางเปิดได้อะฝั่งซ้ายอะคือเคสนั้นก็ปวดหัวเหมือนกันอ่าอันอาจจะมีจุดนี้ครับที่จอดรถ
อืม
สรุปประมาณนี้ถ้าใครชอบการรีวิวแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากให้เราไปรีวิวที่ไหน หรือว่าถ้าใครสนใจฟังขึ้นมาเฮ้ยสนใจไหมทิศยังไงต้องบอกว่าของเราแอบมีขายเหมือนกัน
อ่า
ใช่ ก็ยังไงถ้าสนใจยังไงทักมาแล้วเดี๋ยวมีคลิปต่อไปยังไงมาอัปเดตกันครับทุกคน
ได้เลยค่ะบ๊ายบาย